ขอบคุณคุณแอนทวีรัตน์ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปพักกันนะครับ มาดูเรื่องของวันสำคัญของไทยอีกหนึ่งวันนะครับ หลังจากผ่านการพิจารณาจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีออกมาให้ทุกวันที่ ยี่สิบหก เมษายนของทุกปี เป็นวันประชุมและการจัดนิทรรศการแห่งชาติครับ
ใช่ค่ะกำหนดขึ้นมาก็เพื่อให้ทุกคนเห็นความสำคัญของอุตสาหกรรมไมซ์นะคะซึ่งมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศช่วยในการสร้างรายได้กระจายรายได้ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมด้วยติดตามจากรายงานกันค่ะ
การจัดแสดงสินค้าครั้งแรกของชาติไทยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ณ ท้องสนามหลวง ด้วยพระราชปณิธานของล้นเกล้ารัชกาลที่ ห้า เพื่อเผยแพร่และส่งเสริมสินค้าไทยจากทั่วประเทศ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการฉลองพระนครร้อยปี จึงนับว่าเป็นวันสำคัญ เพราะแม้เวลาผ่านมาเกือบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีแล้ว แต่งานแสดงสินค้าที่จัดขึ้นจนทุกวันนี้ก็ยังคงมีวัตถุประสงค์เดียวกัน นายจิรุต อิสรางกูล ณ อยุธยา ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ ทีเซป เปิดเผยว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรี นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี ได้เสนอให้กำหนดวันของอุตสาหกรรมไมซ์ขึ้นมา เรียกว่าวันจัดประชุมและนิทรรศการแห่งชาติ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของอุตสาหกรรมไมซ์ที่มีต่อการพัฒนาประเทศมาอย่างยาวนาน นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ ไมซ์หรือการจัดประชุมสัมมนา การเดินทางเพื่อเป็นรางวัล การจัดประชุมองค์กร การจัดงานแสดงสินค้าและนิทรรศการ รวมถึงงานเมกะอีเวนต์และเทศกาลนานาชาติ ก็เป็นหนึ่งในกลไกกระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายของรัฐบาล และได้ขยายบทบาทไปในการสร้างสรรค์และพัฒนาเศรษฐกิจพร้อมทั้งมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ ลดความเหลื่อมล้ำ จากนโยบายของ ทีเซป ที่กระจายการพัฒนาและโอกาสของธุรกิจไมซ์ไปยังผู้ประกอบการและชุมชนในไมซ์ซิตี้ สิบ จังหวัด
ในช่วงแรกนั้น ทีเซป เรามุ่งในเรื่องของ Marketing ยุคที่สองคือยุคที่เราเริ่มปรับตัวนะครับ แล้วก็มี Department ใหม่ที่เป็นเรื่องของเครือข่าย โดยยึดหลักเรื่อง Support และ Facilitate ในช่วงที่สามนี้เราก็ทำหลาย ๆ เรื่องมากขึ้น มีการตั้งฝ่าย Innovation เกิดขึ้น เพราะว่าเราเล็งเห็นว่า Innovation เป็นเรื่องสำคัญ ช่วงนี้ในโควิดเนี่ยฝ่าย Innovation ช่วยเยอะมากเลย ในการที่เราทำให้กิจกรรมไมซ์สามารถเดินหน้าขึ้นได้ เราก็ถือว่าตอนนี้เราเดินมาไกลมากขึ้นว่าเราเป็นแทนที่จะเป็นองค์กรที่ support facilitate เราเป็นองค์กรที่พยายามที่จะกระจายรายได้สู่พื้นที่ให้ได้มากที่สุด
จากสถิติอุตสาหกรรมไมซ์ไทย นับจากการจัดตั้ง ทีเซป ตลอด สิบหก ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยมีจำนวนนักเดินทางไมซ์จากทั้งในและต่างประเทศ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คน สร้างรายได้ให้กับประเทศ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นหก หกพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท ในช่วงก่อนการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อุตสาหกรรมไมซ์ไทยสร้างรายได้ทางตรงและทางอ้อมต่อระบบเศรษฐกิจ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท และการจ้างงาน สี่แสนสองหมื่นหกพันหกร้อยสิบหก อัตรา นอกจากนี้เรื่องราวของประวัติศาสตร์อันน่าภาคภูมิใจของไมซ์ในการสร้างสรรค์และพัฒนาเศรษฐกิจจากอดีตจวบจนปัจจุบันมีให้ศึกษาในหนังสือภูมิไทยเส้นทางทรงคุณค่าของอุตสาหกรรมไมซ์ที่ทีเซปจัดทำร่วมกับกองทุนส่งเสริมการประชุมนานาชาติโดยสามารถดาวน์โหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิสซิเนสอีเวนต์ไทยแลนด์ ดอท คอม
ช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่